สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายนะคะจากช่อง YouTube ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะวันนี้ฝ้ายมาในนามแขกรับเชิญนะคะวันนี้นะคะฝ้ายจะพาคุณเอกฤทธิ์นะคะไปชมสวนบอนสีนะคะที่ฝ้ายได้นำปลูกลงดินไว้เหมือนแปลงดอกกุหลาบนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะอ้อแล้วก็ฝ้ายได้บอนกระดาษด่างมาใหม่นะคะนี่ค่ะ
ไหน ๆ ขอดูหน่อยครับ
ต้นนี้ค่ะ หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วก็แถมชิ้นตามมาให้นะคะจากบ้านลองปิ่นเนาะก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ
โอ้ ครับ ท่านผู้ชมเขาบอกว่าน้องฝ้ายอะครับ ปลูก ปลูกบอนนะครับ หัวใหญ่มากนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเขาปลูกแบบไหนครับผม
คือตอนนี้แม่ฝ้ายกำลังปลูกอยู่นะคะนี่ค่ะนี่ก็แม่ฝ้ายกำลังทำสวนอยู่ค่ะ
นี่ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อว่าแม่นิดนะคะนี่เป็นคนปลูกเองทุกต้นเลยค่ะแม่จ๋าฝ้ายซื้อบอนกระดาษด่างมาให้เลยค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
เป็นเพื่อนกับต้นนู้นค่ะ
เอาอีกแล้ว ที่เต็มหมดแล้วนะเนี่ยลูก โอ้โห
นี่ค่ะ
กระต่างแล้ว ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เออพันหนึ่งจ้ะอันนี้ได้แถมมาชิ้นตายังไม่งอกนะจ๊ะแต่ว่า
เหรอ
โอ้ท่านผู้ชมดูครับ
ชิ้นตาถ้างอกก็จะโตเร็ว
โอ้โฮ เขาปลูกนะครับสวยมาก
รดน้ำแบบนี้เลยค่ะให้ชุ่มเลยเพราะบอนหน้าหนาวต้องชดรดแบบชุ่มๆเลยค่ะ
สงสัยจะต้องขยายสวนอีก
อันนี้ต้นอะไรเหรอครับนี่?
มัคควานรังสรรค์ค่ะท่านผู้ชมต้นนี้ชื่อว่าบอนสีมัคควานรังสรรค์นะคะซึ่ง
ต้นนั้นเพิ่งลง
เขาอันนั้นคือยักษ์ปักหลันค่ะ
อยู่เลยที่ชอบ
ยักษ์ปักหลั่นเหรอครับต้นนู้น
ต้นนั้นสองพันค่ะซื้อมาสองพัน
โอ้โฮ ยักษ์ปักหลั่นนะครับท่านผู้ชมเพิ่งเคยเห็นเลยนะครับ
สองพันค่ะ
สองพัน นะครับ โอ้โฮสวยมากนะครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยแนะนำบอนแล้วก็บอกราคาที่ซื้อมาด้วยแล้วกันเนาะอ่ะต้นนี้
ขออนุญาตเดินนะครับ โอ้
ไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐตอนเล็กค่ะ
เอาเลยลูกเดินตามร่องเลย
โอ้ ตอนเล็กเหรอครับ?
ยังไม่กัดนะคะเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงไปสักสองสามเดือนก็กัดแล้วค่ะอันนี้องคุลีมานค่ะ
องคุลิมาลเนาะ
ไฟซื้อมาสองพันนั้นเนี่ยเอ้ยพันเออสองพันนั่นแหละค่ะเขาลดให้
อ๋อ
เหลือพันแปด
ครับ อันนู้นอะไรครับนั่น โอ้โฮ
ทศกัณฐ์ค่ะกัดแล้วสองใบนะคะห้าพันบาทค่ะ
ขออนุญาตนะครับ โอ้โฮ สวยมากนะครับ กัดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ห้าพันบาทค่ะท่านผู้ชมต้นนี้นางกิรินีค่ะ
โอ้โฮ กัด
ต้นนี้เขาเออจะอยู่ตับนางสงกรานต์นะคะตอนไฟได้มาก็อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ
แรง โอ้โฮ ต้นอะไรครับเนี่ยต้นนี้
อันนี้ชายชนนะคะฝั่งเนี้ยเนาะไฟซื้อมาเป็นไม้จอมนะคะกำลังออกใบนี้และซื้อมาสี่พันนะคะ
ไม้จอมคืออะไรครับ?
คือไม้ที่ถูกเอาหัวออกแล้วค่ะแต่ว่าเขาจะโตเร็วเนาะเวลาฝังลงดินอ๋อแม่ไฟลืมถามไหมคะว่ามีเขี้ยวหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ได้มีเลยค่ะ ไม่ดูเลยค่ะ
ไม่ดูเลยเหรอคะ
อันนี้
อันนั้นนายทองเหม็นค่ะไฟซื้อมาจากสวนคนแบงค์เนาะต้นละห้าร้อยนะคะมีหนึ่งใบนะคะตอนนั้น
อันนี้
อับสรสวรรค์ค่ะซื้อมาสามพันห้าร้อยบาทคือถ้าคุณเอกฤทธิ์มีเรื่องอะไรจะถามฝ้ายนี่ก็บอกได้เลยนะคะ
ได้ครับ อันนี้ต้นอะไรครับผม โอ้โหสวยมาก
พระพันวษาค่ะ
พระพันวษา ตอนโตครับ โอ้โห สวยมาก
ระวังเหยียบนะคะ อันนี้เนี่ยคือมัคควารังสรรค์นะคะ
<laughs> ครับผม
อันนี้คือต้นของพี่นุ่นหรือเปล่าคะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย เหมือนมัคควานเลยครับนี่
คือสักกะนิมิตค่ะ เขาแผงมาจากมัคควารังสรรค์เนาะ เขาก็จะใบแดงแบบนี้ค่ะ
โอ้แดงทั้งใบสกัดนิมิตใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้นนี้ก็คือพรหมฤาษีค่ะ เขาก็แผงมาจากมัคควารังสรรค์อีกเหมือนกันเนาะ
โอ้ผม
ก้านก็จะแดงนะคะ
ไป
เป็นบอนแผง
อยากชม
อันไหนอีกคะ
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย โอ้โห
สีบุรีรัมย์ค่ะ ต้นนั้นสีบุรีรัมย์นะคะ ใบออกใหม่เขาจะแดงแบบอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหสีบุรีรัมย์
พอกัดสีแล้วเขาจะออกคล้ายๆนางวิชุดานะคะ
จองลูกนะครับท่านผู้ชม
อันนี้คือไก่ทองประเสริฐค่ะ ก็ฝ้ายก็เลี้ยงมาเนาะประมาณสี่เดือนและก็กัดสีนะคะ เริ่มกัดนะคะ แต่ว่ายังไม่แก่จัดนะคะ คือขนาดยังไม่แก่จัดก็กัดแล้วนะ ตอนฝ้ายเลี้ยงมาคือเขาเอาเอาจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนฝ้ายเลี้ยงมาคือเขาไม่ได้ว่ากัดเลยนะคะ เขาไม่กัดเลย เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขากัดเองนะคะ
อืม โอ้โห ท่านผู้ชม ผมเจอต้นนี้นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ต้นนี้คล้ายไก่ทองประเสริฐเลย แต่ไม่น่าใช่นะครับ ต้นนี้ชื่ออะไรครับนี่ ต้นนี้ครับ
อันนี้คือขุนศรีโคชคงค่ะ คือถ้าเป็นไก่ทองประเสริฐเขาจะแดงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเป็นขุนศรีโคชคงเขาก็จะกัดแบบนี้เลยค่ะ เต็มใบเลยนะคะ อันนี้ใบใกล้จะร่วงแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือใบที่กำลังแบบกัดสีนะคะ
โอ้ ท่านผู้ชมดูครับ อืม สวยมากนะครับ
ค่ะ สนใจต้นไหนก็ถามได้เลยนะคะ
โอ้โห อันนู้นต้นอะไรครับเนี่ย
ลงลงหงเหินค่ะ ฝ้ายเอาลงดินไว้เลย เออขอโทษต้นไม้ด้วยนะคะ
ขอ ขอโทษต้นไม้ด้วยนะครับ
ก็คือฝ้ายเอาลงดินเลยค่ะ ก
โอ้โหกี่เดือนครับเนี่ย
็
ทำไมใหญ่มากเลยครับต้นนี้
โห น่าจะนานแล้วนะคะ เป็นปีๆแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วนะครับ
หมายถึงคนที่เขาเริ่มจากปลูกนะคะ ตอนซื้อมาก็ซื้อมาใหญ่แล้วเนาะ
โอ้โห ปลูกไว้กับดินอย่างเงี้ยครับ อ๋อ ผมเลยถามว่าปลูกไว้กับดินนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
เขาจะออกหัวเร็วค่ะ
ออกหัวเร็ว โอ้โห สวยมากนะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
อืมนี่ใช่ไหม
ต้นนี้นะครับ เจ้าของบอกว่า น้องชื่ออะไรครับนี่โซนนี้ครับ
โซนนั้นเพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านเป็นไม้ที่ฝ้ายชอบมากนะคะ เปิดแฟลชหรือยังเอ่ย
แฟลชใช้ไม่ได้ครับ
อ่า เพชรพันล้านค่ะ
โอ้โหสวยมากนะครับท่านผู้ชม
เขาจะมีสีชมพูนะคะ
โอ้โห แล้ว
สวยมากๆค่ะ
ดูครับสวน โอ้โห
ก็ลงดินเลยนะคะ
สวนใหญ่มากครับ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวช่องของเราขอปิดก่อนเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณเอกฤทธิ์ด้วยนะคะ หรือว่าคุณแบงค์เนาะ ที่จากช่องเอ่อบอนสีราชินีไม้ใบนะคะ ที่ให้เกียรตินะคะ มาเยี่ยมชมสวนของฝ้ายนะคะ หรือจากช่อง YouTube หรือเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามช่องฝ้ายด้วยนะคะ ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ